สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับช่องมหัศจรรย์หล่มเก่านะครับ วันนี้จะพามารีวิวครับ รีวิวร้านกล้วยปิ้งโบราณนะครับ นี่ครับ เจ้าของร้านนะครับ ขายมาตั้งแต่
ยี่สิบปีแล้ว
ยี่สิบ ปีแล้วครับ โบราณไหมครับ
ไม่เยอะหรอกนะ
นี่ครับก็จะมีอันนี้เขาเรียกอะไรแม่
ข้าวเหนียวปิ้งข้าวเหนียวปิ้ง
อันนี้เป็นข้าวเหนียวปิ้งนะครับ เป็นไส้มันครับ อันนี้ขนมเอ่อข้าวเหนียวปิ้งเป็นไส้เผือกนะครับ อันนี้จะเป็นไส้กล้วยนะครับ
มีน้ำจิ้มด้วย
นี่ครับ อันนี้เป็นน้ำจิ้มเอ่อกล้วยปิ้งนะครับ
ว้าว
พิกัดก็จะอยู่สี่แยกวังเวิร์นนะครับ
โอ้ยเปลี่ยนอาชีพ
ใครผ่านไปผ่านมาก็มาแวะอุดหนุนได้นะครับ เป็นของฝากก็ได้ครับ